ไปม็อบแล้วเกิดบาดเจ็บขึ้นมาประกันจะจ่ายให้กับเราหรือเปล่านะครับการบาดเจ็บจากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจากภายนอกร่างกายเนี่ยอย่างเช่นปืนฉีดน้ำแรงดันสูงกระสุนยางหรือจะเป็นกระบองนะครับซึ่งตรงนี้เกิดจากภายนอกร่างกายเราไม่ได้เกิดขึ้นจากภายในที่เราอาจจะเป็นมะเร็งอะไรพวกนี้อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะซึ่งการที่เราเกิดจากภายนอกร่างกายมากระทบตัวเราเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองซึ่งการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยจะมีทั้งการเคลมประกันของอุบัติเหตุโดยตรงหรือการเคลมประกันของสุขภาพที่มีอุบัติเหตุพ่วงอยู่ด้วยซึ่งตรงนี้ก็ไปดูตามแผนกันเนาะแต่นะครับการที่เราจะเคลมได้หรือไม่ได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งใจที่จะทำให้มันเกิดขึ้นสิ่งนั้นหรือเปล่าอย่างเช่นเราตั้งใจที่จะไปม็อบหรือเปล่าเพราะว่าการไปม็อบที่เราตั้งใจอยู่แล้วเนี่ยมันคือการที่เรายอมรับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นยอมรับว่าเราจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นดังนั้นประกันจะไม่สามารถที่จะเคลมได้นั่นเองแต่ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจล่ะอย่างเช่นเราอาจจะทำงานแถวนั้นหรือเราจะมีบ้านแถวนั้นซึ่งการเดินทางนั้นจะต้องผ่านม็อบอยู่แล้วแบบนี้จะเรียกว่าไม่ตั้งใจนะถึงแม้เราจะไม่ได้เข้าไปม็อบแต่เราแค่แบบผ่านๆเพราะว่าเรามีธุระแถวนั้นหรือเรามีที่ทำงานแถวนั้นเฉยๆแบบนี้จะเรียกว่าการเกิดอุบัติเหตุที่แบบไม่ตั้งใจตรงนี้ประกันจะจ่ายนะครับผมรวมไปถึงการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นจากการเล่นกีฬาด้วยนะครับซึ่งการที่เราเล่นกีฬาเนี่ยแสดงว่าเราต้องยอมรับความเสี่ยงที่จะอาจเกิดขึ้นอย่างเช่นฟุตบอลเล่นบาสเนี่ยมันต้องมีการกระแทกกระทันอยู่แล้วดังนั้นครับการที่เรายอมรับความเสี่ยงตรงนี้ว่าเราจะบาดเจ็บประกันตรงนี้ก็จะไม่จ่ายนั่นเองสรุปง่ายๆก็คือประกันจะจ่ายก็ต่อเมื่อเรานั้นไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้นหรือว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะไปม็อบนั่นเองซึ่งตรงนี้ประกันจ่ายได้นั่นเองนะครับอย่างไรนะครับก็อย่าลืมทำประกันอุบัติเหตุและก็สุขภาพกันไว้ก่อนที่เราจะเจ็บป่วยทุกครั้งนะครับก็ติดต่อผมได้ครับผมพล AA นะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม